สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนครับ ครับก็มาฮอดแล้วครับสำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะครับได้ตัวเลขมาแล้วครับ เป็นตัวเลขของลาวพัฒนาล่ะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ครับก่อนสิเข้าไปเบิ่งนะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขลาวปู่ขุนครับ ลาวปู่ขุนงวดที่แล้วหลุดครับ งวดวันที่ยี่สิบวันจันทร์ หลุดครับหลุด ลาวพัฒนา ประจำวันที่ยี่สิบปู่ขุน ปู่ขุนให้มาบนรางศูนย์สอง สามสี่เก้าครับ เลขที่ออก เลขที่ออกเจ็ดสี่นะครับเนาะครับเจ็ดสี่ เจ็ดสี่แปดศูนย์ครับงามอยู่ เจ็ดสี่นี่เป็นเลขราง ครับ เจ็ดสี่นี่เป็นเลขรางครับ เจ็ดสี่แปดศูนย์ ครับสำหรับปูให้ลูดไปที่เก้าตัวลูดตัววิ่ง เก้ากับสองแหละครับเก่งไปที่เก้า เด่นเก้ารองสองนะครับเนาะครับ สองศูนย์ จับคู่ สามสองสามสี่สี่ศูนย์ สี่สองเก้าสองครับ เก้าสี่ศูนย์ สี่เก้าสองครับอันนี้เป็นตัวเลขงวดที่แล้วนะครับเด้อครับเอามาให้เบิ่งครับหลุดครับหลุดปูขุนหลุด เอา ปูว่าขอแก้มือแน่เพิ่นว่าครับ ครับเป็นธรรมดาเนาะครับเนาะครับเป็นตัวเลขสูตรเลขคำนวณ ก็มีเขามีหลุดครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็เบิ่งไปนำกันเรื่อยๆครับขอขอบพระคุณหลายๆล่ะครับสำหรับการกดไลค์ให้กดแชร์นำครับ แชร์ไปให้หมู่ให้พวกเบิ่งนำเนาะครับเนาะครับเอาลาวปู่ขุนเด้อครับเด้อครับ มาฮอดแล้วครับ ลาวพัฒนาปู่ขุนพารวยครับลาวพัฒนา ลาวพัฒนา วันที่ยี่สิบสองเนาะครับเนาะครับวันที่ยี่สิบสอง ตุลาคม ตุลาคมครับหกแปดพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ครับสำหรับตัวเลขของปู่ขุนครับปู่ขุน ชุดนี้ปูให้บนล่างครับอันนี้เป็นเลขวิน คำว่าบนล่างนี่เป็นเลขวินนะครับเด้อครับไปทั้งบนทั้งล่างนี่ ครับ มีหนึ่ง หนึ่งสาม สี่ ห้า ห้าเจ็ดเก้าครับเจ็ด เจ็ดเก้า เข้าครับชุดนี้งามอยู่ครับ หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า ครับอันนี้เป็นเลขวินของปูนะครับเด้อครับไปบนรางเลยครับจับเอาครับ ปูจับให้กะมี เก้าสาม เก้ากับสาม ปูจับให้เนาะครับเนาะปูจับมาแล้วครับ ครับสำหรับตัวจับคู่หกคู่ของปูก็มีหนึ่งเก้า หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง ห้าสาม บ่มักจับเอาเด้อครับเด้อครับห้าสาม เจ็ดห้า ออกเจ็ดสี่งวดที่แล้วเพิ่นให้เจ็ดห้าปูมา แปดห้าครับแปดห้า ครับ แปดห้าเก้าสามตัวสุดท้ายพี่เก้าสามของปู ครับปูเก่งมาเก้าสามเนาะครับเนาะครับ ครับอันนี้เป็นเลขสองตัวครับ ปูว่า ไปบนรางน้ำแน่ครับเพิ่นว่าติดบนรางไว้น้ำครับ ครับสามตัวสามตัวสี่ตัวครับ ปูต้องมีสามตัวแล้วก็สี่ตัว หนึ่งห้าเก้า ห้า ห้าเก้าไหมครับห้า ห้าหนึ่งเก้า เอาเว้าผิดเว้าถูกครับวันนี้เป็นยังบุครับ เก้าห้า สาม ห้า เก้า สาม กลับไปกลับมา กลับเอาครับกลับเป็นกลับให้พร้อม ห้าเก้าสามอันนี้เป็นเลขสามตัวครับ อันนี้เป็นเลขสามตัว แล้วก็สี่ตัวนะครับเด้อครับสี่ตัวของปูคุณ หนึ่ง ห้า เก้า สาม หนึ่งห้าเก้าสาม หนึ่ง เก้า เก้า สาม หนึ่งเก้าเก้าสาม ครับ สี่ตัวนี่ก็ ก็ยังยากอยู่เนาะครับเนาะครับ ถ้า เป๊ะมากก็ถือว่าโอเคครับรวย ครับเลขสี่ตัวของปู ครับก็บ่มีผู้ใดให้ล่ะครับสำหรับสาม สามตัวนี่ก็หน่อยอยู่ สี่ตัวน้ำอีก สี่ตัวนี่ก็ คือว่าบ่มีล่ะเนาะครับเนาะครับมีแต่ปูขุนผู้เดียวนี่ละให้ครับ เพื่อโชคเพื่อหมานปูว่าครับ ครับอันนี้เป็นปูขุนนะครับเด้อครับชุดของปูขุน เป็นลาว ปู่ขุนพารวยครับ เป็นตัวเลขของลาวพัฒนาพุ่นละบ้านพี่เมืองน้องเฮาครับ ไปพุ่นกินปลาครับ มาพี่กินเหล้าครับ บ่ได้กินข้าวเด้อครับเด้อครับกินแต่เหล้ามาประเทศไทยครับ เอาปูเก่งไปที่สามเด้อครับเด้อครับ ปูเก่งไปที่สามเนาะครับเนาะครับรองเก้าเด่นสามรองเก้า เก้าสามตัวเก่งของปูเก้าสาม แปดห้าร่องครับ ขึ้นเนี้ยจักน้อยก็สีงามครับแปดห้าแปดสี่ เจ็ดห้าครับ ตัวร่องของปูครับ สามตัวสามตัวหนึ่งห้าหนึ่งเก้า สี่ตัวหนึ่งห้า หนึ่งห้าเก้าสามครับ ครับเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะครับนำเสนอให้พี่น้องเบิ้งครับ เพื่อความสนุกเพื่อรักความสนานล่ะครับตัวเลขนะครับเด้อครับก็มีความเสี่ยง ครับตัวเลขลาวเนาะครับเนาะครับลาวพัฒนาครับมือแรงนี่ครับมือแรงสองทุ่มครับ เห็นไปนำกันเนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขของปูครับ งวดที่แล้วของปูก็หลุดไปครับ ครับนี่เป็นตัวเลขของปูงวดประจำวันที่ยี่สิบสองแหละครับยี่สิบสอง หนึ่งสามสี่ห้าเจ็ดเก้า ครับ เด็กวินครับ ลูดของปูกับมีเก้ากับสามแหละครับปูเก่งไปที่สามเลยครับเด้อครับ เก้าสามตัวกลมร่องเจ็ดห้าแปดห้า เจ็ดห้าแปดห้าตัวร่องครับเลขสามตัวกับมีห้าหนึ่งเก้าครับ ครับนี่เป็นตัวเลขสวยๆงามๆครับเอามาตอนมาฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับโชคๆมันๆลำๆรวยๆนะครับเด้อครับเฮงๆปังๆครับ ครับ ครับสำหรับคลิปนี้กับ สิได้ขอลาพี่ลาน้องล่ะครับพ้อกันใหม่ล่ะครับคลิปหน้าเด้อครับเด้อครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ